สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่กับอัศวินม้าขาวครับหรือว่านายพญาผมขาว เดินทางจากแดนแผ่นดินใหญ่หรือว่าแดนมังกร เมืองสยามแล้วก็มาอยู่บุรีรัมย์ครับ แล้วก็มาลุยอยู่ที่สุรินทร์ งานลอกคลองครับเนี่ย โอ้ ลอกไปลอกมาเจอเลนไหมน้องเอาลงไปเล่นโคลนหน่อย มีความเร็วสูงครับ ปุงกีใหญ่ ประหยัดเชื้อเพลิงครับ เฉลี่ย สิบสองถึงสิบสี่ ลิตรต่อชั่วโมง ขนาดเบียดเบียดยี่สิบสองตันนะครับ ถ้ารวมเชื้อเพลิงกับคนขับก็น่าจะยี่สิบสองแล้วนะ <laughs> ไฟปิ้งมีให้ หลอดไฟ แอล อี ดี หกสูบความมันเร็วครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พลังม้าเครื่อง xcmg ครับ xcmg xe สองศูนย์ห้า ดี โอ้ ระวังนะลูกเพ่ ยินสมองนะ โอ้เห็ดจังไดวะนี่ โอ้ <laughs> โอ้ เอาไงเอา โยนลงไป โยนขึ้นไป ตรงนี้สะพานครับแต่หลอกคลองให้มัน คลองตื้นเขินก็ต้อง ให้น้ำไหลสะดวกครับนะ ค่าตัวไม่แรงนะพี่น้อง สองจุดแปดเก้า ล้าน ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกันยาวๆ สี่สิบแปด เดือน ไม่มีดอกครับ พี เอ็ม ก็ เจ็ดพัน เอ้ยวารันตีน่าจะ สี่พัน อ๋อ อุ้ยเล่นกับโคลนนี่มันลำบาก มันเหมือนไม่หมดสักทีครับ คอยไปก่อนให้มันแข็งตัวแล้วค่อยจัดระเบียบใหม่ครับ ขาวบัวขาวบัว ดูแลโดย xcmg Thailand ครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็มีหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับนะดอก แล้วก็ สามจุดห้า ตันในล้านสองนะค่าตัว หลักๆมีอยู่ประมาณนี้ครับนะ แล้วก็มีสอง สองหนึ่งห้า สี่ ครับ ตัวนั้นใช้ หก บี จี หก บี จี นะครับ โอ้ผมจะลงไปได้ไหมนี่ มีแต่เลนน้อง มีแต่โคลนเลย เอา เอ๊เดี๋ยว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  หาปลาไหลก่อนพี่น้อง นี่ครับผลงาน ไม่ใช่น้อยนะ โอ้ดึงไปครับเนี่ย ตกแต่งอีกเป็นอาทิตย์เลยเราจะเสร็จ ช่วงล่างก็ยังเต็มอยู่นะ สวดทรงองค์เอวดูดูหล่อดีครับสีขาวนี่แปลกดีนะ <laughs> สีขาวสีชมพูสี ดำสีแดงทำได้หมดแล้วครับ เอาล้วงลงไป เอ๊ จะหมดไหมเอาดึงครับดึง ดึงให้ได้ระดับความลึกให้ได้ครับ อ๋อ หนึ่งคิวครับบักเก็ตของเขา หนาปึกเลย ติดเที่ยงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องพา ตัวผมไป เข้าเที่ยงก่อน จะได้ซื้ออะไรมาฝากครับนะ แอร์เย็นฉ่ำครับนะทำงาน วี ไอ พี นี่ เห็นว่าพายุจะเข้าในวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่ นะครับจะ ร้อนมากน้องร้อนมากครับโซนภาคอีสาน แรงจัด แรงทั่วประเทศเลยพี่น้องฝุ่นเยอะแล้วก็ แห้งครับแห้งแล้ง ถ้ามีฝนฝนมาสัก ไม่ต้องเยอะครับสักยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่ ก็น่าจะดีขึ้นครับนะ อ๋อ จัดระเบียบไป สนใจศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับ อึบอึบ เอา ค่อยลงไป เออเดินไปได้น้องเดินไปได้อยู่ ไม่ได้เอาบูทมาเอาผ้าใบมาครับเออ เอาหนึ่งคิวจัดเต็มอุ้มครับ ต่อไปน้ำก็จะไหลสะดวก คลองก็จะมีมีปลาครับนะ เพื่อให้ ไม่ท่วม น้ำไหลได้ดี ชาวบ้านได้หาปูหาปลากินครับนะ เลี้ยงโคกระบือ วิถีบ้านๆครับนะ อยู่ บ้านนอกบ้านนาเรา ออกซิเจนดีครับนะอากาศดี อากาศดีกว่าเมืองกรุงครับเอา ขาวขาวจัดให้ครับ อัศวินม้าขาว อึ๊บ โอ้พอได้น้องลงไปเรื่อยๆ <laughs> อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอเค มาใกล้ๆแล้วครับ ผมคิดว่าดินจะยุบนะ ก็รีวิวได้น้องรีวิวได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองครับสนใจ xcmg xe สองศูนย์ ห้า D D Dog สามล้านมีทอนเยอะครับ ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ เดี๋ยวพารู้สึกว่าจะมีหลายค่ายครับตรงนี้ จะจัดให้ครับจัดให้ โอ้เราเดินนี่กระหึ่มมาเสียงเขา ช่วงขึ้นไปตากแดดก่อน เราค่อยตกแต่งตอนที่แข็งครับ เวลาหมดหมดเวลาไปน้อง เดี๋ยวพาไปดูเจ้า ไอ้หนุ่มซามูไรอยู่ฝั่งนู้นครับ อีกคันหนึ่ง นี่ขาวๆก็ให้พี่น้องได้ชมกัน ก็เป็น อาชีพ รถขุดอาชีพ ธุรกิจดินก็อย่างนี้เลยพี่น้องนะครับ อันใหญ่ต้องใช้รถใหญ่ โอ้ พังอีกแล้วหมอ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ